นิทานเรื่อง พญาเต่า สาวทอผ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำและภูเขาสูง มีหญิงนางหนึ่ง นางมีชื่อว่าพิกุล นางเป็นช่างทอผ้าที่มีฝีมือ แต่โชคร้ายในฝีมือของนางนั้นทำให้ชาวบ้านหลายคนต่างรังเกียจและอิจฉานางที่นางมีความโดดเด่น มีฝีมือมากกว่าใครในหมู่บ้าน จึงหลีกเลี่ยงไม่คบหากับนาง แม้ว่านางจะถูกมองเช่นนั้น แต่นางพิกุลกลับเป็นคนมีจิตใจที่ดี ชอบช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอ นางพิกุลกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก นางอาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมเก่าๆ ข้างชายป่า เวลาว่างจากการทอผ้า นางมักจะเข้าป่าเพื่อเก็บสมุนไพรและของป่ามาขายเพื่อเลี้ยงชีพ แม้ชีวิตของนางจะยากลำบาก แต่นางพิกุลไม่เคยท้อแท้ นางยืนหยัดต่อสู้ด้วยความอุตสาหะเรื่อยมา ในทุกครั้งที่นางพิกุลนางเข้าไปหาของป่า มักจะมีสายตาคู่หนึ่งแอบมองนางอยู่เงียบๆ นั่นก็คือพญาเต่า ผู้เป็นเจ้าป่าแห่งนี้ และอาศัยอยู่ใต้บาดาล ในแม่น้ำสายใหญ่ที่อยู่ติดกับหมู่บ้าน พญาเต่านั้นมีอิทธิฤทธิ์สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้ เขาแอบมองดูนางพิกุลมานาน และรู้สึกสงสารที่นางต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและยากลำบาก เขาชื่นชมในความขยันและความเมตตาของนางที่ไม่เคยหวังผลตอบแทน วันหนึ่ง ขณะที่นางพิกุลเดินเข้าป่าเพื่อหาสมุนไพร นางสะดุดก้อนหินและล้มลงจนข้อเท้าของนางแพลง พญาเต่าที่แอบดูอยู่จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามเข้ามาช่วยนาง นางพิกุลตกใจที่มีชายแปลกหน้าเข้ามาช่วย แต่เมื่อเห็นว่าเขามีใจเมตตา นางจึงยอมรับความช่วยเหลือจากเขา พญาเต่าพานางกลับไปที่กระท่อมของนาง และดูแลอย่างใกล้ชิด ทุกวันเขาจะมาช่วยทอผ้าและหาของป่าให้นาง โดยไม่บอกความจริงว่าตนเองคือพญาเต่า นางพิกุลเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเอาใจใส่จากชายหนุ่มผู้นี้ จนเกิดเป็นความรักที่ค่อยๆงอกงามในใจ ไม่นานนักพญาเต่าตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงว่าเขาเป็นพญาเต่าที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ เขาเล่าว่าตนเองแปลงกายเป็นมนุษย์เพราะอยากช่วยเหลือและดูแลนาง นางพิกุลไม่รังเกียจเขาแม้รู้ว่าเขาเป็นเต่า เพราะนางเห็นถึงความรักและความจริงใจที่เขามีให้ หลังจากที่นางพิกุลได้พบกับชายหนุ่มรูปงาม ผู้ช่วยเหลือนางจากความลำบากในป่า หัวใจของนางก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน นางรู้ว่าชายหนุ่มผู้นั้นมีบางสิ่งที่พิเศษ และความอบอุ่นจากรอยยิ้มของเขาทำให้นางรู้สึกถึงความปลอดภัย และความรักที่ไม่อาจจะบรรยายได้ ข้าจะทอผ้าที่สวยงามที่สุดให้กับเขาให้สมกับความสง่างามและความดีของเขา นางพูดกับตนเองขณะนั่งลงที่กี่ทอผ้าในกระท่อมเล็กๆของนาง นางตั้งใจจะทอผ้าผืนงามด้วยความประณีต สีของเส้นไหมที่นางเลือกใช้เป็นสีทองและสีน้ำเงิน เป็นสีที่นางคิดว่าจะเหมาะสมกับชายหนุ่มผู้มีท่าทางสง่างาม และมีจิตใจเมตตา นางทำงานทั้งวันทั้งคืน ทอผ้าผืนนี้ด้วยความรักและความตั้งใจ วันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังนั่งทอผ้า ชายหนุ่มก็แวะมาหานางที่กระท่อม แม่พิกุล วันนี้เจ้าดูเหนื่อยมากนะ ข้าไม่อยากให้เจ้าหักโหมมากนัก เจ้าไปพักบ้างเถิด เขากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าอยากทอผ้าผืนนี้ให้เสร็จเร็วๆ ข้าตั้งใจจะมอบให้ท่าน ท่านช่วยข้าไว้ ข้ารู้สึกขอบคุณเหลือเกิน แต่ข้าต้องการให้สิ่งนี้เป็นของตอบแทน นางกล่าวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก พญาเต่ารู้สึกอบอุ่นใจ แต่ในขณะเดียวกันนั้น เขาก็เริ่มกังวล หากนางพิกุลรู้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นพญาเต่า เขากลัวว่านางจะหวาดกลัวและตีตัวออกห่าง แม่พิกุล เจ้าทอผ้าด้วยใจที่งาม ข้าไม่เคยต้องการสิ่งใดจากเจ้า นอกจากได้เห็นเจ้ายิ้มอย่างมีความสุข ท่านเป็นคนที่ดีเหลือเกิน ข้าไม่เคยพบใครที่เมตตา และดูแลข้าเช่นนี้มาก่อน ข้ารู้สึกเหมือนโชคชะตานำพาให้เรามาพบกัน นางยิ้มอายๆพลางพูดต่อ ข้าอยากจะทอผ้าผืนนี้ให้ท่านไว้สวมใส่ ข้าหวังว่ามันจะทำให้ท่านดูงามยิ่งขึ้น พญาเต่านั้นเห็นความตั้งใจและความรักที่นางพิกุลมีให้เขา จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความลังเล เขาอยากจะบอกความจริงว่านี่ไม่ใช่ร่างแท้ของเขา แต่กลัวว่านางจะตกใจ ข้าขอขอบใจมาก แต่บางทีเจ้าอาจจะยังไม่รู้จักข้าดีพอ ข้ามีบางอย่างที่ข้ากังวลว่าจะทำให้เจ้าตกใจ นางพิกุลหยุดทอผ้าและหันมามองเขาด้วยความสงสัย ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านมีอะไรที่ข้ายังไม่รู้อีกหรือ พญาเต่าลังเลและมองไปที่นางพิกุลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ข้า ข้าไม่ใช่คนธรรมดา เช่นเจ้า ข้าเป็นพญาเต่า ที่อาศัยอยู่ใต้บาดาลในแม่น้ำ ข้าใช้ร่างจำแลงแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อให้ได้อยู่ใกล้เจ้า นางพิกุล นางนิ่งไปสักครู่ แต่แทนที่จะหวาดกลัว นางกลับยิ้มออกมา ไม่ว่าท่านจะเป็นคนหรือเป็นเต่า ข้าก็รักท่าน ข้าเห็นถึงความดีในหัวใจของท่าน นั่นสำคัญยิ่งกว่ารูปลักษณ์ภายนอก พญาเต่ารู้สึกตื้นตันในคำตอบของนางพิกุล นางไม่ได้รังเกียจเขาเพราะรูปลักษณ์ แต่รักในสิ่งที่เขาเป็นจากภายใน หลังจากนางพิกุลรู้ว่าชายหนุ่มรูปงาม ผู้ที่นางรักนั้น ที่แท้ก็คือพญาเต่าจากใต้บาดาล นางไม่รู้สึกกลัวหรือรังเกียจ เขาอาจไม่ใช่มนุษย์ แต่จิตใจที่งดงามของเขาคือสิ่งที่นางรัก นางรู้ดีว่ามนุษย์กับเต่าไม่อาจใช้ชีวิตร่วมกันได้ แต่นางขอเวลาเพียงช่วงสั้นๆ ที่จะได้อยู่กับเขาก็พอ พญาเต่าเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ความรักที่เขามีต่อนางพิกุลทำให้เขาไม่อาจห่างจากนางได้ เขาจึงแวะเวียนไปหานางที่กระท่อมบ่อยครั้ง ทั้งช่วยนางทอผ้าและนำผ้าไปขายที่ตลาด ความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆแนบแน่นขึ้นทุกวัน แต่ความลับนี้ก็ไม่อาจปิดบังได้ตลอดไป ข่าวเรื่องความรักระหว่างพญาเต่าและนางพิกุลรู้ถึงหูบิดาของพญาเต่าผู้ปกครองเมืองเต่า บิดารู้สึกไม่พอใจและเป็นกังวลอย่างมาก เขาจึงเรียกตัวพญาเต่ากลับมาที่เมืองใต้บาดาลและตักเตือนอย่างเคร่งครัด เจ้าเป็นพญาเต่า เจ้าไม่สามารถรักกับมนุษย์ได้เช่นนี้ หากเจ้าไม่เลิกกับนางพิกุล เจ้าจะไม่มีวันได้จำแลงกลายเป็นมนุษย์อีกต่อไป เจ้าจะกลายเป็นเพียงแค่เต่าธรรมดา นั่นคือชะตาของเจ้า พญาเต่าไม่ฟังคำของบิดา แต่หัวใจของเขาได้อาจตัดขาดจากนางพิกุลได้ เขายังคงแวะเวียนไปหานางตามปกติ นางพิกุลเองก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเขา วันหนึ่ง ขณะที่พญาเต่ากำลังเดินทางไปหานางพิกุลที่กระท่อม ทันใดนั้นเขาก็กลับคืนสู่ร่างเดิม กลายเป็นเต่าตัวหนึ่งที่ไม่มีอำนาจในการแปลงกายอีกต่อไป เขาตกใจและนึกถึงคำเตือนของบิดา หรือว่าคำของบิดาจะเป็นจริง ข้าจะไม่สามารถกลับเป็นมนุษย์ได้อีกแล้วเช่นนั้นหรือ เขามองร่างเต่าของตนด้วยความสับสนและเศร้าใจ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาไม่อาจไปพบนางพิกุลในร่างนี้ได้ แต่ก็ไม่อยากจะห่างจากนาง เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน นางพิกุลไม่เห็นพญาเต่ามาหาเหมือนเช่นเคย นางเริ่มเป็นกังวลและออกตามหา จนในที่สุดนางพบเต่าตัวหนึ่งที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ นางจำดวงตาคู่นั้นได้ มันคือดวงตาของชายที่นางรัก ท่าน ท่านพญาเต่า ท่านกลับเป็นเต่าไปแล้วหรือ แต่ไม่ว่าท่านจะเป็นเช่นใด ข้าก็ยังรักท่าน ข้าไม่ต้องการสิ่งใดจากท่าน นอกจากได้อยู่ใกล้ชิดกัน แม้พญาเต่าไม่อาจแปลงกายเป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่นางพิกุลก็ยังคงดูแลเขาด้วยความรัก นางรู้ดีว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของรูปร่าง แต่คือจิตใจที่เชื่อมโยงกัน นางพิกุล นางอุ้มพญาเต่ากลับมาดูแลที่กระท่อมของนาง แม้เขาจะไม่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อีก แต่นางพิกุลนั้นก็สัญญากับตัวเองว่าจะรักและดูแลเขาจนกว่าอายุขัยของเขาจะหมดลง ทุกครั้งที่นางออกไปขายผ้าที่ตลาด นางพิกุลจะเอาพญาเต่าใส่ในตะกร้าได้พาไปด้วยเสมอ ผู้คนในตลาดเริ่มสังเกตเห็นความแปลกประหลาด เพราะนางมักจะพูดคุยกับเต่าในตะกร้า เหมือนกับว่ามันเป็นคน ชาวบ้านจึงเกิดความสงสัย และเริ่มพูดถึงนางกันปากต่อปาก จนกระทั่งวันหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งทนไม่ไหวกับข่าวลือ จึงพากันแอบไปดูที่กระท่อมของนางพิกุล พวกเขาก็พบว่านางกำลังพูดคุยกับเต่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ในทันทีที่เห็นภาพนั้น ชาวบ้านต่างเชื่อว่านางพิกุลนางเสียสติไปแล้ว นางเอาเต่ามาทำผัว นางพิกุลเสียสติแน่นอน ชาวบ้านพากันซุบซิบ และข่าวลือนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน หลังจากที่ชาวบ้านรู้เรื่อง พวกเขาก็เริ่มมาดูกันยกใหญ่ที่กระท่อมของนางพิกุลไม่เว้นแต่ละวัน พวกเขาดูเต่าตัวใหญ่ด้วยสายตาที่เยาะเย้ย บางคนถึงขั้นรังแกพญาเต่าด้วยการเอาไม้ไล่ตี ขี่หลัง หรือทำสิ่งที่โหดร้ายต่างๆ เพียงเพื่อความสนุกสนาน นางพิกุลนั้นก็รู้สึกสงสารพญาเต่า นางพยายามปกป้องเขา แต่ก็ไม่สามารถสู้กับคำล้อเลียนและการรังแกของชาวบ้านได้ เมื่อเห็นว่าไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป นางตัดสินใจ พาพญาเต่าไปพักอาศัยอยู่ที่อื่นที่ห่างไกลจากผู้คน ในคืนหนึ่ง นางพิกุลอุ้มพญาเต่าและเก็บข้าวของไม่กี่อย่างที่จำเป็น นางเดินทางออกจากหมู่บ้าน ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง พวกเขาเดินทางไกลไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกลจากผู้คน หมู่บ้านที่ไม่มีใครรู้จักนาง ที่นั่นนางพิกุลกับพญาเต่าพบที่พักพิง และใช้ชีวิตที่สงบสุข แม้ว่าชีวิตจะยากลำบาก แต่นางก็ไม่เคยหยุดรักและดูแลพญาเต่า ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเงียบสงบ ท่ามกลางธรรมชาติและความสงบสุข หลังจากนางพิกุลและพญาเต่าเดินทางมาอาศัยที่หมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งไม่มีใครรู้จักพวกเขา ชีวิตของนางก็เริ่มสงบสุขอีกครั้ง นางยังคงทอผ้าหาเลี้ยงชีพ ทุกวันเหมือนเดิม และทุกครั้งที่นางทอผ้า นางก็มักจะทอเผื่อสำหรับพญาเต่าเสมอ นางได้ตัดชุดสำหรับเขาด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งพญาเต่าอาจจะสามารถกลับมาแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง วันหนึ่ง นางพิกุลทอผ้าไว้มากพอที่จะนำไปขายที่ตลาด นางจึงบอกกับพญาเต่า ท่านอยู่ที่นี่เถิด ข้าจะไปขายผ้าเอง ขายหมดแล้วข้าจะรีบกลับมา พญาเต่ามองนางด้วยความรักและห่วงใย แต่ไม่ได้เอ่ยคำใด นางพิกุลจึงออกเดินทางไปยังตลาดเพียงลำพัง ระหว่างที่นางออกไปขายผ้า พญาเต่ากลับถูกบิดาของเขาเอาพาตัวไปยังใต้บาดาล บิดาของเขาโกรธและผิดหวังที่พญาเต่าฝืนชะตาของตนเอง โดยการผูกพันกับมนุษย์อย่างนางพิกุล บิดาของเขาจึงกักขังพญาเต่าในถ้ำบาดาล เพื่อทำโทษและให้เขาสำนึกผิดด้วยการจำศีลภาวนา เมื่อกลับมาที่กระท่อม นางพิกุลพบว่าพญาเต่าได้หายตัวไป นางรีบออกตามหาเขาทั่วทั้งป่า ถามชาวบ้านในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นพญาเต่าเลย ความกังวลและความเศร้าโศกค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของนาง นางเดินตามหาจนหมดแรง น้ำตาแห่งความรักและความเป็นห่วงก็ล้นออกมาจากดวงตา ใจของนางเจ็บปวดยิ่งนักที่พญาเต่าหายไป วันเวลาผ่านไป นางพิกุลไม่เคยหยุดตามหาพญาเต่าเลยสักวัน แต่ทุกครั้งที่ออกไปก็กลับมามือเปล่า ความเศร้าเริ่มกัดกินใจของนาง นางกลายเป็นคนไม่พูดไม่จา นางใช้เวลาทั้งวันทั้งคืน ทอผ้าด้วยความคิดถึงพญาเต่า ทุกเส้นด้ายที่นางทอเหมือนเต็มไปด้วยความรักและความโหยหา แม้จะไม่มีใครเข้าใจ แต่ความรู้สึกของนางก็ไม่เคยเปลี่ยน ส่วนพญาเต่าแม้เขาจะถูกกักขังอยู่ใต้บาดาล แต่จิตใจของเขาก็ไม่เคยลืมนางพิกุลเลยสักวัน เขารับรู้ได้ว่าตอนนี้นางกำลังทุกข์ทรมาน คิดถึงเขาจนไม่ยอมกินยอมนอน เขาจึงขอร้องต่อพระบิดา ข้าขอเพียงโอกาสหนึ่งไปพบกับนางพิกุลเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อบอกกล่าวให้นางได้รับรู้ แต่คำขอนั้นไม่เป็นผล บิดาของพญาเต่าเชื่อว่าการกลับไปพบกับนางพิกุลจะยิ่งทำให้เขาฝืนชะตามากขึ้น บิดาอยากให้เขาตัดขาดจากความรักครั้งนี้ เพื่อที่จะพ้นจากบ่วงกรรม พญาเต่ารู้สึกหมดหนทาง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและคิดถึงนางพิกุล เขานั่งจำศีลภาวนาใต้บาดาลต่อไป โดยหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาอาจได้พบกับนางอีกครั้ง ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติหน้า เวลาผ่านไปหลายปี นางพิกุลยังคงนั่งทอผ้าอยู่ที่เดิม รอคอยชายอันเป็นที่รักของนางอย่างไม่ลดละ นางหวังว่าสักวันพญาเต่าจะกลับมาหานางอีกครั้ง ความรักของนางไม่เคยเสื่อมคลาย พระฤาษีผู้ที่เฝ้าสังเกตชะตากรรมของนางและพญาเต่า มาโดยตลอด เห็นแล้วก็ให้เวทนาและสงสารนางยิ่งนัก นางต้องทนทุกข์ทรมานจากความรักที่มั่นคงและบริสุทธิ์ต่อพญาเต่า พระฤาษีจึงปรากฏตัวต่อหน้านางและเอ่ยขึ้นว่า ข้าสงสารเจ้ายิ่งนัก ความรักของเจ้าที่มีต่อพญาเต่านั้น ช่างบริสุทธิ์และจริงใจ แต่เจ้ากับพญาเต่าต้องเจอกับชะตากรรมที่หนีไม่พ้นตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ข้าจะช่วยเจ้า เจ้าจะรับความช่วยเหลือนี้หรือไม่ นางพิกุลตอบตกลงในทันที พระฤาษีจึงบอกว่า ข้าจะเสกเจ้าให้กลายเป็นเต่า เพื่อที่เจ้าจะได้ตามหาพญาเต่า แต่เจ้าจะไม่สามารถคืนร่างเป็นมนุษย์ได้อีก เจ้าจงคิดให้ดี นางพิกุลคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ตอบว่า ข้ายินดี ขอแค่ได้อยู่เคียงข้างพญาเต่า ข้าไม่หวังสิ่งใดอีกแล้ว พระฤาษีจึงเสกให้นางพิกุลกลายเป็นเต่า นางพิกุลทำตามคำบอกของพระฤาษี ลัดเลาะไปตามชายป่า เพื่อไปตามหาพญาเต่าที่แม่น้ำสายใหญ่ พญาเต่านั้นถูกปลดจากการจองจำในที่สุด และตั้งใจจะไปหานางพิกุลเพื่อบอกกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างที่เขาแปลงร่างเป็นมนุษย์และขึ้นจากน้ำ เขาเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานอยู่ริมน้ำ เมื่อเขาเข้าไปใกล้และสัมผัสเต่าตัวนั้น เขาก็รู้ทันทีว่านี่คือนางพิกุล หญิงคนรักของเขา แม่พิกุล เจ้าเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ทำไมเจ้าจึงกลายเป็นเต่า พญาเต่าเอ่ยถามด้วยความสงสัย นางพิกุลจึงเล่าเรื่องที่นางพบกับพระฤาษีให้พญาเต่าฟัง เมื่อพญาเต่าได้ยินดังนั้น เขารู้สึกเสียใจและซาบซึ้งในความรักของนางพิกุลที่ยอมสละทุกสิ่งเพื่ออยู่เคียงข้างเขา เขาจึงพานางลงไปยังใต้บาดาลเพื่อบอกกล่าวเรื่องนี้กับบิดา บิดาของพญาเต่าเมื่อเห็นความรักอันบริสุทธิ์ของทั้งคู่ ก็เกิดความสงสาร พระองค์จึงยอมให้พญาเต่าและนางพิกุลได้ใช้ชีวิตร่วมกัน พระองค์ยังเสกให้นางพิกุลกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่มีข้อแม้ว่าพญาเต่าจะสามารถอยู่ในโลกมนุษย์ได้เพียงแค่10 ปีเท่านั้น อายุขัยของเขาก็จะสิ้นสุดเพราะการฝืนชะตาของตัวเอง ทั้งพญาเต่าและนางพิกุลยอมรับเงื่อนไขนี้โดยดี พอเพียงแค่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แม้จะเป็นเพียงเวลาช่วงสั้นๆ พวกเขาก็จะพอใจมากแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข นางพิกุลนางยังคงทอผ้าออกขายตามเดิม พญาเต่าก็ช่วยเหลือนางในทุกๆเรื่อง จนกระทั่งเวลาผ่านไป10 ปี พญาเต่าก็สิ้นอายุขัยตามคำบอกกล่าวของบิดาของเขา หลังจากนั้นนางพิกุลได้ปั้นรูปปั้นเต่าตัวใหญ่ไว้หน้ากระท่อมของนาง และในทุกๆวันนางจะมานั่งทอผ้าได้พูดคุยกับรูปปั้นพญาเต่าด้วยความคิดถึง จนกระทั่งวาระสุดท้ายของนางก็มาถึงเช่นกัน นางก็สิ้นอายุขัยและตามพญาเต่าผู้เป็นสามีไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริงนั้นคือความเสียสละและไม่ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไผ่สีเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ